สวัสดีค่ะ พบกับ Insight AI เซตไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้น CPN หรือ Central พัฒนากันค่ะ เราจะดูข้อมูลผลประกอบการล่าสุดทั้งปี 2024 แล้วก็ Q1 รวมถึงภาพรวมตลาดค้าปลีกด้วย เป้าหมายก็คือสกัดประเด็นสำคัญให้เห็นภาพรวมทิศทางของ CPN แบบชัดๆ กันไปเลย ก่อนไปฟังกันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มแกะประเด็นกันเลย ผลประกอบการปี 2024 ที่ผ่านมานี่ดูดีมากเลยนะคะ ทำสถิติสูงสุดใหม่ทั้งรายได้ 5.11 หมื่นล้าน กำไรสุทธิก็ 1.64 หมื่นล้าน แต่พอมาดู Q1 เหมือนรายได้รวมจะทรงๆนะคะ ที่ประมาณ 1.21 หมื่นล้านบาท ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่ไหมคะ
ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือแม้รายได้รวมจะดูทรงตัว แต่ถ้าเราไปดูไส้ในเนี่ยกำไรหลักหรือ core profit นะครับ จริง ๆ ยังโตได้อยู่ 1%เทียบกับปีก่อน มาอยู่ที่ 3.85 พันล้านบาท
อ๋อค่ะ
ปัจจัยหลักๆ เลยก็มาจากธุรกิจค้าปลีกนี่แหละครับ ที่ยังแข็งแกร่งมาก รายได้ค่าเช่าจากสาขาเดิมๆก็ยังโตดี แล้วก็การที่ CPN เป็นเหมือน House of Global Brand นะครับ คือดึงดูดแบรนด์แม่เหล็ก แบรนด์ดัง ๆ ระดับโลกได้ตลอด อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นธุรกิจโรงแรมก็ฟื้นตัวดีขึ้นชัดเจนนะครับ ทั้งเซนทาร่าทั้ง Go Hotels เนี่ย ตัว RevPAR หรือรายได้เฉลี่ยต่อห้องพักมันดีขึ้น ผลก็คืออัตรากำไรขั้นต้นรวมหรือ GPM เนี่ย ก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ไปเลยใน Q1 บวกกับการบริหารต้นทุนด้วยนะครับ อย่างการติด solar rooftop อะไรพวกเนี้ยก็ช่วยหนุนกำไรครับ
แล้วตัวเลขอัตราการเช่าพื้นที่หรือ occupancy rate ในส่วนต่างๆ ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ยังดีอยู่ไหมคะ
ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงเลยครับ อย่างไตรมาส1ที่ผ่านมา ถ้าเป็นศูนย์การค้า Community Mall อัตราการเช่าพื้นที่อยู่ที่ 92%
โอ้ยสูงนะคะ
ใช่ครับ ส่วนโรงแรมก็ขยับขึ้นมาเป็น 76%อาคารสำนักงานก็ 89%ก็สะท้อนว่าพื้นที่ของ CPN ยังเป็นที่ต้องการอยู่ จะมีก็ส่วนธุรกิจที่อยู่อาศัยที่รายได้อาจจะลดลงไปบ้างใน Q1 อันนี้เป็นเรื่องจังหวะการโอนคอนโดนะครับ แต่ถ้าดูเฉพาะโครงการแนวราบ ยอดโอนกลับโตได้ 10%นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็น่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการรัฐด้วยพวกผ่อนคลาย LTV ลดค่าโอนค่าจดจำนองในไตรมาสต่อ ๆ ไปครับ
มองไปข้างหน้าบ้างค่ะ CPN วางแผนเติบโตไว้ยังไงคะ เห็นว่ามีแผนลงทุน 5 ปี ตั้งเป้ารายได้โตเฉลี่ยปีละ 10%เลย
ใช่ครับ แผน 5 ปี 2024-2028 ตั้งเป้ารายได้โตเฉลี่ยปีละประมาณ 10%จริง หัวใจสำคัญเลยคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Retail Led Mixed Use
Retail led mixed use
ครับ คือการพัฒนาโครงการแบบผสมผสาน โดยมีค้าปลีกเป็นตัวนำ เพื่อสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า ศูนย์กลางการใช้ชีวิต หรือ Center of Life ให้มันครบวงจรจริง ๆ มีทั้งช็อป กิน ทำงาน เล่น พักอาศัยทุกอย่างเชื่อมกันหมด
อืม เหมือนเป็น Ecosystem เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ยังต่อยอดกับฐานสมาชิก The One ที่มีตั้ง 20 กว่าล้านคน คือทำให้คนอยากมาใช้เวลาที่โครงการ ไม่ใช่แค่มาซื้อของแล้วกลับ โครงการใหญ่ ๆ ที่กำลังจะทยอยเปิดก็มีดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่ส่วนโรงแรมเปิดแล้ว ออฟฟิศกับ retail จะมาครึ่งหลังปีนี้ ส่วนที่พักอาศัยก็ปี 2026 แล้วก็มีเซ็นทรัลกระบี่ปลายปี 67 นี้ครับ รวมถึงการปรับปรุงสาขาเดิม ๆ ให้ทันสมัยตลอดเวลาด้วย
การที่มีแบรนด์ใหม่ๆ เข้ามาเปิดตัวครั้งแรกในไทยที่ CPN เยอะมากในปี 2024 อย่างพวก Pop Mart Lululemon หรือ IKEA ที่ไปเปิดเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์นี้ด้วยใช่นะคะ
ถูกต้องเลยครับ การมีแบรนด์ที่หลากหลาย ทั้งแบรนด์ที่เป็นกระแส แบรนด์เฉพาะกลุ่มหรือร้านอาหารใหม่ๆเนี่ย มันเป็นแม่เหล็กสำคัญเลย ช่วยดึงคนเข้าศูนย์ สร้างประสบการณ์ที่แตกต่าง ซึ่งก็น่าจะช่วยให้ CPN รับมือกับภาพรวมตลาดค้าปลีกปี 68 ที่ทาง K-Research เขาคาดว่าจะโตชะลอลงเหลือสัก 3%
อ๋อ ตลาดรวมอาจจะชะลอลง
ใช่ครับ แต่กลุ่ม Modern Trade ที่ CPN เป็นผู้นำเนี่ย คาดว่าจะยังโตได้ดีกว่าตลาดนะครับ อาจจะโตได้สัก 4.8%แล้วก็อาจจะได้แรงหนุนเพิ่มเติมจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐด้วยครับ
แล้วในแง่สถานะทางการเงินล่ะคะ แผนลงทุนใหญ่ขนาดนี้รองรับได้สบายๆไหมคะ
โครงสร้างการเงินนี่ถือว่าแข็งแกร่งมากครับ CPN ได้รับเรตติ้ง AA แนวโน้มคงที่จาก TRIS Rating
ค่ะ AA เลย
ครับ แล้วตัวอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุทธิต่อทุน หรือ Net DE ที่เราใช้วัดภาระหนี้สินกันนะครับ ก็ลดลงต่อเนื่องนะ เหลือแค่ 0.53 เท่าเองณสิ้น Q1 ปี 67
อืม ต่ำมากนะคะ
ครับ แสดงว่าหนี้สินเทียบกับส่วนทุนนี้ไม่สูงเลย แล้วก็อัตราส่วนความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ย หรือ interest coverage ratio ก็สูงถึง 23.8 เท่า ก็สะท้อนว่ามีกำไรเหลือๆเพราะจ่ายดอกเบี้ยสบายๆ มีความพร้อมสำหรับแผนลงทุนในอนาคตครับ
สรุปก็คือ CPN ยังคงมีผลงานที่แข็งแกร่งในธุรกิจหลักนะคะ แล้วก็มีแผนเติบโตระยะยาวที่ชัดเจน ผ่านโครงการ Mixed Use โดยมีฐานะการเงินที่มั่นคงมาก ๆ รองรับ แม้ว่าจะมีความท้าทายจากเศรษฐกิจอยู่บ้างก็ตาม คำถามน่าคิดทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ คือท่ามกลางการแข่งขันของตลาดค้าปลีกออนไลน์ที่รุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย CPN จะต้องปรับหรือเสริมกลยุทธ์ศูนย์กลางการใช้ชีวิตของเขายังไงต่อไป เพื่อรักษาความน่าสนใจแล้วก็ความได้เปรียบในระยะยาวได้ อันนี้น่าคิดนะคะ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆนักลงทุนอยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษก็บอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Insight AI เซตไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ